ภาพที่รอคอย เอส กันตพงศ์ล่าสุดเผยรอยยิ้มสดใส ร่างกายดูแข็งแรงขึ้น แฟนๆรอฟังข่าวดีหลังมีภาพพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์ล่าสุดอยู่ในชุดผู้ป่วยเผยรอยยิ้มอันแสนสดใส นั่งยกมือไหว้หลวงพี่อุเทน หรือพระครูปลัดอุเทนสิริสาโร เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่เดินทางมาเยี่ยมเจ้าตัวยังโรงพยาบาล โดยมีภรรยาคิตตี้คริสติน่าและครอบครัวร่วมเฟรมด้วยซึ่งทางเพจเฟซบุ๊กวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้เผยแพร่ภาพดังกล่าว พร้อมกับระบุข้อความว่า การสร้างบุญเพื่อเสริมสร้างผลบุญ หนุนนำต้นทุนชีวิตให้พบเจอแต่ความสงบ ร่มเย็น เป็นสุข ร่ำรวย และถึงพร้อมด้วยดั่งใจปรารถนาทุกประการ ยิ่งสร้าง ยิ่งได้ ยิ่งให้ ยิ่งเจริญ ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญ อาทิ ช่วยชำระร่างกาย วาจา ใจ ให้สะอาด เปรียบเสมือนสมบัติเฉพาะตน ช่วยเป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสาร ทำให้เราประสบแต่ความสุข ร่มเย็น สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการ CR ภาพและบทความ นอกจากนี้ค่ะทางแอดมินเพจวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ก็ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า วันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอส เก่งมาก แข็งแรงมาก ปัญญาดีมากทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นภาพนะคะ ต่างก็เข้าไปสาธุ ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม แต่ก็มีบางคนเข้าไปสอบถามว่าเป็นภาพจริงๆใช่ไหม งานนี้คงต้องรอทางครอบครัวและโรงพยาบาลออกมายืนยันผลการรักษาอีกครั้งค่ะ เพราะล่าสุดทางเพจได้ลบภาพดังกล่าวออกไปแล้ว คาดรอครอบครัวแถลงข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอให้เป็นข่าวดีนะคะสำหรับข่าวนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ